อ่ะไม่ไม่ใช่อ่ะ เอาไหม เอาค่ะ โอเคโอเค ทานตัวไปมานี่
ค่ะค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ เงียบดังเขาก่อนดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตื้อมือ มีวิธีอย่างอย่างอย่าง
ครั้งเนี้ยค่ะเขาไม่รู้ว่า
อืม
ของอ่ะมาจะเขาเตรียมมาไม่ได้เยอะ
ค่ะ
ใช่ก็เดี๋ยวถ้าครั้งหน้ามีโอกาสอะค่ะเดี๋ยวจะเตรียมมาให้เยอะกว่านี้
เดี๋ยวก็แบ่งแบ่งแบ่ง แบ่งแบ่ง
ใช่อ่าทานตัวไปมานี่
แบ่งแบ่งกัน ค่ะค่ะ ค่ะค่ะมานี่ค่ะ
อ่าใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แกะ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 
ใช่ค่ะ อ่าใช่
แกะแกะแบ่งกัน
ข้างหน้า
ค่ะ
ใช่ข้างหน้ามามามาไหนใช่มา这里
ข้างหน้ามาใหม่ ค่ะค่ะค่ะนั่งลงเอิร์ธเอิร์ธ
对对对
นั่งลง
กินไหม
กินไหม กินแล้วทำไม ขอบคุณค่ะ เออเออไอ้ ดื่มดื่ม ขอบคุณค่ะ แบ่ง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 ไปแบ่งไป
เล่น
เออให้น้องอันนึงเออ ข้างหลังมา วัน รับจะลูก
คนจีน China China
ใช่
อ่าใช่ใช่ อ่า
โอเคนะ
อ่าโอเคค่ะพี่ค่ะ
ใส่ใส่ลูกค่ะ ใส่กระเป๋าเลยค่ะตาบอดหูตึง
เอาคำเราชื่อ ทำเป็นไร แบ่งกันใช่ใช่ ค่ะ พี่ค่ะข้างหน้ามาใหม่ใช่
ชื่อไปหลาย
อ่าใช่ อ่ามาหมายเสือ
ซื้อของ
เสือมามากมากค่ะใช่
对对对对
ฉันฉันหนึ่งฉันไม่เหลือใช่ ขอบคุณค่ะ พี่ค่ะ อ่าสูสูและลูลูกผ้าด้วยราคา
ค่ะ
อ่า
แบบแบบ น่ารักค่ะ ดูมันนี่ มัน
อ่าใช่ใช่
อ่ามันนี่มันนี่
อ่าหนึ่งปี
โอ้ หนึ่งปีเหรอ
อ่า อ่า
อะไรอยู่อยู่อยู่ living here in Thailand อะไร
อ่าฉันชอบฉันชอบไทยอาหาร
เราชอบอาหารไทย
อาหารคนไทยที่พอ
ส้มตำ
ใช่
ผัดไทยผัดไทยส้มผัดไทย
ส้มตำปูปลาร้า 给打电话，哦，打电话的人是我哥。
อ๋อใช่ใช่เมื่อวานที่โทรหาค่ะน้ำพริก
ค่ะ
ฉันใช่
อ๋อ ไม่เข้าใจพูดอะไร
หนู
หนูหนูหนู
ใช่หนู อ่าใช่หนูอ่ะพี่ค่ะ
หนูโทรหาค่ะ ค่ะค่ะ มั่งไม่เข้าใจมั่ง
อ่าไม่เข้าใจ นี่อ้อ
ทำตั้งแต่เนี่ยทำตั้งแต่ตอนนี้
สี่สิบ
ค่ะ
เป็ด
สี่สิบสี่
เป็ดซี่เป็ดซี
แปดสิบส่อง
เป็ดซี่หนูเป็ดซี่สองอ๋อ
นามแปดสิบสอง สาวไหมสาว
ค่ะ
ดูยังยังว่า
แก่มากแก่มาก
แก่มาก สาวมากไม่ใช่แก่มากสาวมาก
อ่ะ อ่ะ อ่ะสาวมาก
จริง
China
ใจนะทางนี้
ใช่ China
ทางนี้
Chinese yeah ไม่ต้องขอบคุณใช่
ขอบคุณขอบคุณหนูก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะ
ใช่ ใช่ หนูจะ หนูจะช่วยหนูจะช่วยคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครูก็ขอบคุณหนูมากครูก็ดีใจนะ
อ่ะใช่ อืม
ดีใจ
อะไรอ่ะ
วันนี้
ว่าไหนอ่ะว่าใช่ไหม
น่ารักพี่เต้าหู้
อ๋อ ใช่ไหม อ่ะคุณคุณให้คุณให้ฉันได้ไหมอ่า
อันอัน ไทยท่าน
อ่ะไทยฮันทีวีเรียนอ่า
บอกพี่ว่าแบบไหนอ่ะ